อย่างไวค่ะ อย่างไวค่ะ นี่เป็นไง เป็นไง ฮะ เป็นไง เอา กลับไป กลับมาแล้วก็ไม่ได้อะไร นู่นไปเลยค่ะ ปูปลา ปลามาเล่นน้ำเฉยๆ ปลาไม่กระโดด ปลาไม่บืน แค่มาเล่นน้ำค่ะ อู้ยังไม่ไป ยังไม่ไปไหนเลย อ๋อ ปลา เยอะมากค่ะ ฮาด ปลา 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 เดี๋ยวทำไมตัวนี้ไม่ไปไหนอะ กลับมาอีกแล้ว เอ้า หางไม่มี เอ้า ดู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  โอ้ สงสัยจะเจ๋งนะเนี่ย หางขาด หางขาด อุ้ย สังเกตให้ดีๆค่ะ ว้าย สงสัยจะเล่นกันใหญ่เนาะ เล่นกันสนุกจนหางขาด หางไม่มี โอ้ อืม โอ้ย หางขาด ทุกตัวจะหางยาวแต่สังเกตตัวนี้ไม่มี หางสั้น หางไม่ยาว อุ้ย เอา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  อืม มาแปลก อ้าว มาเยอะ อ่า สรุปคือตัวนี้ขึ้นมาโชว์ให้เห็นหางเนาะ หางไม่มีค่ะ ดู โอ้ คุณยายว่า ขึ้นมาเดินตั้งนานนะคุณยายเพิ่งสังเกตหางเขาค่ะ อืม นั่น นั่น โอ้ สงสัยจะเล่นซนกัน จนหางสั้น อืม อ่าเขาก็ยังไม่อยาก ยังไม่ห่างออกจากคลองน้ำนะคะ เขาก็ยังกลับมาอีกค่ะ อืม อืม อ๋อ ไม่มีหางซะด้วย โอ้ มีแต่หางสั้น เอาเดินมาเรื่อยค่ะ เดินมาเรื่อย เอา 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 วับ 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 อืม เป็นไง เป็นไง เอา โอ้ อยากให้เห็นหาง อืม ก็เลยเดินมาให้ดูซะชัดๆ คุณยายมองไม่เห็นดีนักค่ะ เขาก็เดินโชว์ให้ดูเลยค่ะ โอ้โห อืม ไปโน่นเลยค่ะ โน่นนะ อ้าว ไปแล้วค่ะ เออ อืม ไม่ธรรมดา ขึ้นมาโชว์ให้เห็นนะ นั่น นั่น โชว์หางให้ดูด้วย โอ้ย นี่กำลังจะโผล่ขึ้นมาค่ะ ตัวนั้นไป เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เจ้านกขาวก็ยังรอค่ะ เจ้านกขาว โอ้ ไล่แล้วทันทีเลยค่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นอยู่นิ่งๆ เนี่ย วิ่ง ฝูงปลา ฝูงปลาแตก ไปคนละทางเลยค่ะ เออ เออ กาก็ร้องลั่น ไปอีกแล้วค่ะ เอ้ย ปลาแตกไปคนละทางอีกแล้ว โอ้ โผล่ขึ้นมาเฉย ไม่มีอะไร ไม่ได้อะไร อืม ได้อะไรสักตัวค่ะ ดำน้ำไปหลายรอบแล้ว ตัวนี้ก็รอแล้วก็รอ รอ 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 แล้วจะมาจ้องทำไมเนี่ย ไม่ไปไหนเลย นิ่งเลยค่ะ อืม อืม อ่า อ่า อืม กระโดดขึ้นมา เป็นนกก็รีบวิ่งทันทีค่ะ โน่นนะคะ โน่น ว้าว ไล่ปลาใหญ่อีกแล้ว อู้ อ่า ตัวนี้มา ตัวเจ๋งมาค่ะ ย่า ไล่กันไปแล้วค่ะ ไล่กันมาแล้วค่ะ ปลาดำด้วยเอา เป็นไงคะ เป็นไง โอ้โห กาดำเป็นฝูงค่ะ นู่น นกขาวเข้าไปในกลุ่มกา เอ้า อือ ทั้งกาดำทั้งนกขาวค่ะ โอ้โห นู่นนะคะ เป็นแถว เป็นแถว โอ้ นกอพยพ กลุ่มปลาค่ะ กลุ่มปลา น้ำไหลลงมา วิ่ง ไม่ <laughs> ไม่ได้ปลา ตัวเงินตัวทองก็ยังไม่หนีนะคะ ยังจ้อง ปลา เล่นน้ำค่ะ เล่นน้ำตรงคลองนี่ค่ะ ต่อแถวกันยาวไปทุก อ้าว เอาไม่อยู่เลยค่ะ จับปลาได้เอาไม่อยู่ นู่นนู่น โอ้โห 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 มาแล้วค่ะ มาแล้ว กลุ่มนี้ใหญ่เลยค่ะ โอ้ ใหญ่เลยค่ะ กลุ่มนี้ กลับมาอีกแล้ว อู้ อู้ ได้ปลาค่ะ ได้ปลาค่ะ ได้ปลา โอ้โห เที่ยวนี้ได้ปลาแล้วค่ะ อ่ะ กินปลาแล้วค่ะ นั่น กินปลาแล้ว กินปลาแล้ว มาเที่ยวนี้โชคดีเนาะ ได้ปลา โอ้ อ้วนได้ปลาแล้วค่ะ <laughs> ได้ปลาตัวเล็ก แต่ยังไม่ได้ตัวใหญ่ค่ะ อืม อืม ดูปลาค่ะ ปลาข้างๆเขานะคะ โอ้โห โอ้โห นกก็หลบไปแล้วนก นกหลีกทางให้เขาแล้วค่ะ โอ้ย อันนี้หางไม่ขาดนะคะ หางยังอยู่ครบ หางยังอยู่ครบ ไม่ธรรมดาค่ะ รุ่นนี้ใหญ่มาก ทีนี้เขาจะผ่านไปผ่านมาทางน้ำไหลนี่หลายตัวเป็นสิบสิบแล้วค่ะ ที่คุณยายนั่งอยู่นี่คุณยายก็จะดูปลาบืน <laughs> แต่ว่า ตัวนี้ก็มา เนี่ย มันจะเป็นไม่ภาพไม่ซ้ำหรอกค่ะ เพราะว่า มันจะผ่านไปผ่านมาหลายตัว แต่ละตัวเขาก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม ที่คุณยายเก็บภาพ แต่ละตัวก็มาแบบไม่เหมือนกัน บางตัวก็ได้อาหาร บางตัวก็ไม่ได้ ตัวก็เล่นกัน บางตัวก็หางไม่มี คงไม่ซ้ำหรอกเนาะภาพ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศ เขาจะมาเรื่อยๆค่ะ ทางน้ำไหลก็จะมีทั้งนก มีทั้ง ตัวทอง มีทั้งปลา ขึ้นมาตามทางน้ำค่ะ ถ้าเขาไม่ขึ้นมาเขาก็มาเล่นน้ำ กลุ่มปลาใหญ่นะคะ กลุ่มปลาเล็กอย่าพึ่งเลย จะเป็นรอบสุดท้าย ทุกอย่างผ่านไปหมดปลาเล็กถึงจะมา <laughs> ตอนนี้ไม่มาค่ะ ก็แอบเลย เห็นพวกนี้อยู่ ขนาดปลาใหญ่ก็ยังแอบเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหน ส่วนนี้ก็ตามหลังมานะคะ นี่ เนี่ย นี่ นั่น เอ้าตัวนั้นดำน้ำแล้วตัวอยู่ข้างหน้าดำน้ำหายไปแล้วค่ะ <laughs> เออดำน้ำหายไปแล้วหายไปไหนอ่ะ เออ โอ้นั่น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  ยังอยู่ยังอยู่โผล่ขึ้นมาอยู่ค่ะ ยังโผล่หัววันนี้เอ้าดำไปอีกแล้ว ดำไปอีกแล้ว ดำน้ำไปอีกแล้วค่ะ อืม ลมด้วยนะคะเอ้าเอ้าเอ้านั่นนั่นนั่น นั่นนั่นไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นเห็นแต่หางเห็นแต่หางตัว นำหน้าค่ะ อืมพวกเขาจะไปเรื่อยๆตามฝั่งเนาะ ไม่หยุดไม่อยู่ อู้ตัวนั้นได้ปลาแล้วค่ะนู่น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  นู่น เจ้าที่หางไม่มีนะได้ปลาแล้วค่ะนั่น เดี๋ยวจะตามไปดูตามไปดู ลมเริ่มหนาว ปลาก็คงไม่ขึ้นหรอกค่ะปลาก็คงจะมีแต่ลงแหละเนาะลงหนองลงบึง ลมหนาวเริ่มมาแล้ว เอ้า เอ้า ได้ปลาขึ้นมาจากคลองแล้วค่ะน่ายืนตั้งนานเนาะ เขาก็เลือกตัวอยู่ ไวมากเลย <laughs> นี่เรียบร้อย อืม โอ้โห เอา <laughs> อ้าว ขึ้นไปมุมนั้นอีกแล้ว อืม ตัวนี้ฉลาด อืม ไวมากค่ะ โอ้ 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 กาดำมา เอา กาดำมา รีบ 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 นี่ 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 กาดำไล่ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันที่น้ำไหลจอกๆ ที่บึงใหญ่ ภาพบรรยากาศเดิม แต่ว่าเปลี่ยนมาเรื่อยๆค่ะ นกปลา เขาก็มาอยู่เรื่อยๆ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ